ถ้าผู้ใดบ่สนใจในหมู่ในคณะก็ได้สร้างปัญหาให้แก่หมู่ ก็จริง ผู้จะเป็นลูกของสงฆ์ โดยรับอามะสากังวัดประพฤติปฏิบัติตามหลัก ของพระพุทธศาสนาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็จริงก็น่าสิประพฤติปฏิบัติให้มันเคร่งครัดดีกว่านั้นในด้านหมู่คณะ เรื่องหมู่คณะนี่เป็นปัญหาใหญ่ เมื่อว่าจะสมัยนี้สมัยครั้งพุทธกาลก็มีคือกันเกี่ยวกับความคิดความเห็นบ่ค่อยเข้ากัน บ่จักความมุ่งหมาย เราก็สังเกตบางการ ประพฤติปฏิบัติหรือปฏิกิริยาซึ่งแสดงออกของแต่ละคน ว่าถูกต้องตามระเบียบประเพณีแบบแผนซึ่งเพิ่นวางไว้แล้วหลักการ ในพระธรรมวินัย ก็ถือนั่นเป็นหลักในการปฏิบัติ ตัวปีกย่อยอย่างอื่นก็ต้องสังเกตเรื่องหมู่เรื่องคณะ ว่าอะไรมันถูกมันผิด เพราะคนเฮาที่เกิดขึ้นมามันมีกิเลสต่างกัน เกิดมาคนละมุมและแก่ ในขณะกิริยามารยาทความประพฤตินั้นก็แตกต่างกันไป พระพุทธองค์เพิ่นจะได้วางระเบียบไป เป็นคำสั่งเรียกว่าพระวินัยคำสอนก็เรียกว่าพระธรรม ของมนุษย์ควรศึกษาให้เข้าอกเข้าใจผู้ที่ต้องการคุณงามความดี ระเบียบต่างๆที่วางไว้ว่าเพื่อประโยชน์อย่างอื่นเพื่อฝึกหัด จริตนิสัยจิตใจของมนุษย์โลกอันนี้แหละตลอดถึงเทวดาอินทร์พรหม เพื่ออยากให้เป็นคนดีคนดีความมุ่งหมายของเพิ่น เพราะพระพุทธองค์เพิ่นรู้ถึงเรื่องความเป็นจริงในเรื่องสัจธรรมต่างๆแล้ว ว่าชีวิตของสัตว์ที่เกิดขึ้นมามีความมุ่งหมายอย่างไร ก็เลยหาระเบียบวิธีการแก้ไขไว้ กันไว้บางสิ่งบางอย่างบ่ให้เหตุให้ทำ บางสิ่งบางอย่างก็ส่งเสริมให้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นในตัวเอง ก็พอจะเข้าใจกันแล้วเอาปรึกษาหารือกันก็เว้ากันอยู่ว่าเศร้า ในตอนหลังเพิ่นจะมีการ ศึกษาในด้านปริยัติ ขยายไปตามโลกนิยมเลย ไปจนถึง เรียนแค่นักธรรมตรีโทเอกก็ว่าแล้วก็เรียนสมรมบาลีภาษาเดิมของพระพุทธเจ้า เรียกว่ามคธภาษา เมื่อมีซึ่งปริญญาตรีโทเอก ก็เรียนก็ไม่หอดประโยชน์ก็ แล้วก็เรียนมานี่ก็ว่าเพื่อประโยชน์อย่างอื่นเพื่อมาฝึกหัดดัดแปลงตัวเองนั่นแหละ รู้จักวิธีการว่าอันไหนควรสิแก้อันใดอันไหนควรสิ ลดศีละอันใดอันไหนควรสิบำเพ็ญให้รู้จักเรื่อง หรือว่าเครื่อง เรียนให้รู้เรื่องอุปกรณ์เพื่อที่มาฝึกหัดดัดแปลงกายวาจาใจของคนเนี่ย เรียนรู้หลายก็รู้จักระเบียบประเพณีรู้จักกลวิธี ของกิเลสที่แก้รูปใดวิธีใดให้รู้จักกันแล้วก็นำมาฝึกหัดดัดแปลงตัวเอง เราผู้ว่าได้ศึกษาเราเรียนหลายอย่างโมเฮา มาเบิ่งจิตใจอันเดียวเลย นี่เรียกว่าเรียนแบบวิธีเรียนหลัด พอจะเรียนได้พระไตรปิฎก84,000พระธรรมขันธ์เลี้ยงหลายหรอก เอาสิ่งที่เหมาะเจาะกับจิตใจของเราเนี่ย เบิ่งใจเจ้าของหันโลด ว่าเสียเอาไหนมาแก้มาไขมาเข้าใจกับปรึกษาหมู่คณะ แต่นี่ข้อมุ่งหมาย แต่แล้วสังเกตเบิ่งปฏิกิริยาสิ่งแสดงออกแต่ละคน มันก็เป็นคนละรูป ก็เลยปรับปรุงให้เป็นของเป็นการของหมู่ของคณะอันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อมันไม่ได้เบิ่งมันเดินหรอกเบิ่งการอยู่การกินการไปการมา การพูดการจาเบิ่งเท่านั้นแหละ เบิ่งเท่านั้นก็รู้มันแสดงออกมาจากจิตใจนั่นแหละไม่ได้มาจากทางอื่น ที่มาจากใจกันว่ามาออกมาจากใจคนว่ามีใจแล้วเขาก็เอาไปเผาส่วนเขาก็ไปฝังส่วน ใจตัวเดียวนี่ตัวเป็นเหตุอยู่ เป็นวิธีการสอนจิตใจมั้ย ในด้านธรรมวินัย แล้วเราก็ปล่อยไปตามเรื่องของอารมณ์ตามสัญญา ตามความมักของเจ้าของไม่ได้คำนึงถึงหลักเหตุผล มันก็ให้ได้ แต่ว่าทำไม่ดี บางที่มันก็หันไปทางไม่ดีหาเรื่องของจิต คือมันหาทางออก ความมุ่งหมายของคนต้องการอยากให้เฮามาฝึกหัดดัดแปลง ตัวของเฮานี่แหละอันใดควรบ่ควรปัญหาสำคัญ เนี่ยหลายๆก็เพื่อจะมาแก้ไขไอ้ตัวเดียวนี่แหละ พวกมาฝึกหัดดัดแปลงสังเกตของความคิดใจตัวเองก็เพื่อจะมาแก้ไขเอาใจตัวนี้ มันยิ่งไล่ก็พวกข้อหม้อแค่แม่ไปเนี่ย แต่พวกสงข้างโลกเขาไล่ก็เปรตก็ผี ไล่ก็ยักษ์ก็มั่น สอนยากไปเลยกับพระเรว่าสอนเจ้าของ สอนผู้อื่นมันไม่ยากเลยสอนเจ้าของเลยมันยาก นี่ก็เทเรียนร้อยอันพันประการในหาสร้างลบสร้างหลีกหาสร้างพันวันประกันพุ่งอยู่นั่นละประการ เขาก็สิรู้จักตัวเรื่องของใจของไปของมันมันมาข้างด้านไฟต่ำได้หลาย ด้านไฟสูงได้คำว่าดันยังไงมันมาไป มันสีอย่างไรก็ กินคกขึ้นภูเขาคนนี้ล่าเมื่อแล้วก็แรงทับตัวของมันเลย เพราะมันเคยมาจากกัปจากกันมาแล้วความเคยตัวนี้แหละ ถึงเราบ่เห็นต้นปลายสาเหตุความเป็นมาในชีวิตของเรา หัวใจเกิดในปัจจุบันก็เลยไปตามเรื่องปัจจุบัน ถ้าสรุปความง่ายๆก็มันเข้ามา สิมาสอนเอาตัวเจ้าของเองนี่แหละ ธรรมะของพระพุทธองค์ คนศึกษาแล้วก็มาแก้ไขดัดแปลงว่ามันจะปล่อยไปตามอารมณ์ของใจ แต่พอยังเห็นไปเรื่อยๆน้อยๆเราไปมากก็ลืมเคยตัวไปละ นี่พูดถึงระเบียบสิประชุมกันเมื่อไหร่เรื่องการไปการมาในการยังงงกันอยู่ ว่าอย่างนั้นก็ว่าเลยล่าไปแล้วอยากไปก็ไปเลยไปตามความมักเจ้าของ เดี๋ยวไปตามใจไปตามใจก็ไปตามกิเลสเจ้าของ บ่ได้คำนึงถึงหมู่ถึงคณะ เกิดก็เกิดจากหมู่ใจอยากไปก็ไปเลยอยากอยู่ก็อยู่เลยอยากพิจารณาก็ให้ไปเลย ทำไรแต่ว่าเมื่อสะท้อนกลับไปหาใจเจ้าของเนี่ย ใจก็เป็นผู้สั่งเหตุ มันเสียก็เสียตัวเฮา บ่ได้เสียผู้อื่นได้ก็ได้ตัวเฮาบ่ได้ได้ผู้อื่น ถ้ามาคุณสอนไปแล้ว มันก็เป็นความจริงอยู่กันตลอดกับตลอดกันเนี่ยพระพุทธเจ้าทุกๆองค์มาสอนก็สอนแบบเดียวกัน เห็นว่าในสวากขาตธรรมเป็นสอน พระพุทธองค์เพิ่น มีความมุ่งหมาย จะให้ดีให้ดี กล่าวธรรมะไว้อย่างดี แต่ก็เลยเพียงหน้าบนกันก็หัวใจอยู่ อย่างสวากขาตธรรม ธรรมะที่พระพุทธองค์ เพิ่นได้ตรัสไว้แล้วหรือกล่าวไว้แล้วหรือได้สั่งไว้แล้วได้สอนไว้แล้ว เป็นธรรมะชนิดใด สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติย่อมรู้จักเอง ปฏิบัติทั้งบ่ดีก็รู้จักเฮ็ดดีก็รู้จักเฮ็ดบ่ดีก็รู้จัก แต่หังเล่าหัง เฮ็ดต้องการตามจิตใจเจ้าของ ผิดก็รู้จัก แต่ว่าทำไปถูกก็รู้จักแต่ทำไปอยู่เถอะ ตัวเจ้าของรู้อยู่แต่ให้ทำ เดี๋ยวจะเริ่มว่าได้ฝึกหัดได้ปล่อยไปตามไม่ใช่ ปล่อยไปตามใจไม่ใช่ยุยงส่งเสริมให้ใจมันทะเยอทะยานเห่อเหิม ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไปตามสัญญาอารมณ์ นี่ก็ผิดหลักเลย ธรรมะเพิ่นว่าไม่ได้ขึ้นกับกาลเวลาอากาลิโก มีอยู่ทุกระยะ ธรรมะเราเป็นมันเป็นสิ่งเป็นโตว่าคือสร้างขึ้นมาเลย มันเกิดจากใจเรียกว่าธรรมะ อยากเรียนก็เลยได้มวนก็มวนอยากกินนั้นก็กินเยอะ นี่แต่ธรรมมันแสดงออกนั่นแหละธรรมะมันอยู่ในตัวคน นี่ก็เราของว่าเยอะๆ แต่ยังเราธรรมะใจตัวนั้นแหละ เรามีจิตมีใจมีความรู้สึกคิดเนี่ย แสดงความสร้างนอกก็มีทุกขเวทนาสุขเวทนาอย่างต่างๆไล่เอาไปอย่างนี้หมดแต่ในธรรมะแปลถึงเสียงธรรมะธรรมะ เพิ่นว่าให้รู้ตัวเจ้าของอะไรก็ดีก็ลดละไม่เห็นว่าทำอะไรดีก็ทำไป เพราะว่าเกิดจากตัวเฮาอันนี้ไม่ได้ไปซื้อไปสั่งมาจากไหน ไม่ได้ไปค้นไปขวดไหนมันอยู่ในนี่ ธรรมะทั้งหลายจะไปหาใส่ เรียนปริยัติสร้างๆหาเรียนวิธีการ ใส่คนละอุบายมาแก้ที่ใจอันนี้ มันจะไปเห็นไปถ้าเราเห็นได้สิคู่สิเขสิได้สั้นได้พุ่มเป็น นั่นเป็นนี่เรียนหาเงินหาทองเป็นสิ่ง เรื่องเพื่อสิแก้ให้เรื่องในด้านธรรมะ มีอยู่ทุกระยะ เป็นเรื่องว่าอากาลิโกไม่ได้ขึ้นกับกาลเวลา ขึ้นอยู่กับเหตุคือการกระทำซึ่งมันแสดงออกมาอยู่ว่าเรามันคิดมันนึกมันอ่านปรุงแต่งเป็นสังคมสังขารอยู่ ปรุงที่ใจตัวเดียวเลย
นี่แหละแนะนำมาเพื่อเป็นแนวทางเอาละกัน